สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ คุณครูแมวเหมียวมาทักทายกับการแต่งตัวไปทำงานนะคะ วันนี้ใส่เสื้อยืดสีเหลืองเป็นเสื้อทีมของคุณครูเกษียณนะคะ ที่ท่านมอบให้กับกระโปรงสีดำนะคะ มันจะได้แมทกัน แล้วก็มีความเป็นไทยที่แฝงไปด้วยก็คือเป็นย่าม อันนี้เป็นย่ามนะคะ <laughs> เป็นย่าม ย่ามจากอะไรคะ จากเศษผ้า เศษผ้าที่เราเหลือจากการตัดชุดต่างๆนะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ แต่เราก็ต้อง ตกแต่งให้ลงตัวนะคะเห็นไหมคะก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ทำเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ได้จากร้านใจรักนะคะ ที่คุณครูซื้อย่าม อยู่ทางสุโขทัยอันเนี้ยเขาให้กำลังใจมาว่าสั่งซื้อเยอะนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวที่ใช้นะคะคุณครูก็จะเปลี่ยนกระเป๋าย่ามนี่เกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าเราทำไว้เยอะเราก็เลยอยากให้มีโอกาสได้ใช้หมุนเวียนเดี๋ยวถ้าเขามีอะไรนะมีความรู้สึกเขาก็จะได้ไม่น้อยใจนะคะอันนี้ก็ทำเองเหมือนกันนะคะทำเองเหมือนกันนะคะน่ารักเก๋ไก๋เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองทำก็ไม่ยาก อันนี้ก็ไม่ยากข้างในค่ะ ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ตีนตุ๊กแกเท่าที่เรามีอยู่ นะคะ เหลือจากการตัดชุดของเรานะคะ <laughs> ครูตัดชุดเสื้อผ้าเยอะนะคะ เป็นฝ้ายเข็นมือทั้งหมดเลยนะคะ ใบนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาชมคุณครูแมวเหมียวในการแต่งกาย สามารถถามได้นะคะ วิธีการทำง่ายๆแบบไหนนะคะ ก็ทำง่ายๆเลยค่ะทำเท่าที่เรา มีผ้าแต่ว่าตัวนี้เราทำเป็นในรูปแบบของย่าม อันนี้ก็เป็นยอยจากผ้าพันคอแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันก็จะแต่งตัว ไปทำงานแล้วก็ต้องมีย่ามน่ารักน่ารัก แล้วก็แต่งตัวให้น่ารักให้อะไรนะคะ ให้อายุเป็นเพียงตัวเลข แล้วก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ